ป้าทำอะไรตรงนี้ป้า ป้าทำอะไร
ไม่ได้นั่งทำอะไรหรอกนะ
เหรอแล้วทำไมโกเขาพูดกับเราอย่างนี้ล่ะ
นั่นพูดไม่ดีเดี๋ยวมันก็ตายโดยอัตโนมัติ
เออทำไมอย่างนั้นล่ะนู่นนั่น
ตัวเองอายุยืนมากไหม
หลบคุณกาญจนาหน่อยเร็วคุณกาญจนาเดินมาน่ะ
เที่ยงมาแล้วเที่ยงมาแล้ว
จ๋า
ผ่านได้ไหมครับ
เดี๋ยว คุณกาญจนาเดินเหยียบหัวเอานะ
ผ่านนะขอโทษนะ
อืม
เตะหน้าแล้วนาที
เดี๋ยวไปนั่งที่ตรงนั้นก่อน
ตรงไหนเอา
โอเค
โอเคเอา
ลุกไหวเลยนะ
ตรงไหนเอาโอเคนะ
อืม
ตรงไหนที่มองไม่ค่อยเห็นเลย
เออเออ เออ เออเออ
หยุดนี่ก่อนมั้ง
จ้า
นั่งอยู่นี่สักพักก่อน
จ้า
อืมอืม
ป้าจ๋า
วันนี้พูดกับผมพอเลยวันนะ
ป้าจ๋า
ไม่ด่าเลย
นั่งอยู่ดีลุกนั่งอยู่ดีลุกทำไมอ่ะ
มาถามเลย มันลุกขึ้น
มึงมานั่งวันกูไม่ได้หรอก
เออเออ
พูดจาดีๆดิ
ไม่ดีหรอกเดี๋ยวเป็นจริงในชีวิต
ก็ถามว่านั่งอยู่
มีเจ๊คนเดียวที่เรียบร้อย
โยงไปหาเจ๊แล้วแหมจะใส่ร้ายไปได้เลย
เฮ้ย
เดินไปเถอะเดินไปเถอะ
เออเออ
ไปเถอะไปเถอะ
เออเออ
เฮ้ย
เออ
พระก็สวด
คนเก่ง
พระทำให้ตายเลยอ่ะ
กินอย่างกระโจกิน
ลืมเพลงยังอ่ะโว้ย
อย่างกระโจรปล้น
อืม
ไม่ปนละตัวมึงแน่
ดูเดินเนี่ยเดินอย่างพวกย่องเบาอ่ะ
ก็จะตายโดยอัตโนมัติ
นะเวลากินอย่างกระโจรปล้นเดินอย่างพวกย่องเบาอ่ะ
เอามันก็พูดว่าอย่างนี้ละป้า
ป้าจ๋า
ทำไมกลัวเขาพูดว่าเราอย่างนี้มันไม่ใช่
ใช่
ป้าจ๋า
นะ
เจ๊ก็เป็นคนดีงามนะพูดไพเราะ
ลืมเพลงก็ยัง
เออ
ป้า
พระก็ตายให้คนไอ้นี่ตาย
เอออยู่
เว้ยเว้ย
อยู่ก็มาว่าเราอ่ะไม่ใช่นะ
เจ๊อย่าไปเชื่อมันนะเจ๊เป็นคนดีในชีวิต
ไม่ใช่ ก็เนี่ยดิย่าฟังแล้วงงเลย
ศักดินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใสลุก
เออ
อาทนเดินชนเดินดูทางด้วย
เออ
นั่งตรงไหนเนี่ย
เออ
อันนั้นเหรอกระไดบ้านอันนั้นกระไดบ้าน
มุดเอาป้า จะเข้าไปนั่งไหนป้าต้องมุดเอาตรงเนี้ย
โอเค
ขึ้นกระไดไปเลยเดินขึ้นกระไดไปเลย
นั่งลงสิแล้วก็ต้องมุดเข้าห้องในไม่มีประตูต้องมุดเข้า
อ้อมไปเลยอ้อมไปเลย โอเคเขาบอกให้อ้อมเนี่ย
เดินมุดเข้าดิ
จ้ะ เอามาตรงนู้นนะ
เขาบอกใครนะ เขาบอกให้อ้อมมาตรงนี้เราชื่ออ้อมเหรอ
มือตัวเหี้ยไง
ต้องมุดเอา
เขาบอกให้อ้อมมาตรงนี้เขาไม่ได้บอกให้ป้าจ๋าไปตรงนั้น
มึงก็อย่ามาพูดในนี้เดี๋ยวคนก็แหกไล่มึงหมด
มันเข้าไม่ได้มีทางเข้ามันต้องมุดเอา
จ้า
เออก้มลง
ป้าจ๋า
เจ๊พูดดีกับหนูทุกอย่าง
ก้มลงก้มลงไปนู้นไปนู้นเออก้มลง
เจ๊พูดดีกับหนูเจ๊พูดดีกับหนู
โอเค
ต้องก้มลงมุดเอาเออ
เจ๊พูดดีกับหนู
มุดตรงนี้เหรอเจ๊
มุดตรงนั้นเลยมุดเลยป้าจ๋า
เออใช่ใช่มุดเอา
มุดเข้าได้
ใช่ใช่เข้าได้ป้าเข้าได้
เข้าได้สิ
เนี่ยโอเคโอเค
เออเออเออ เออเออเอาให้ได้นะป้านะเออ
มุดจนได้
เออเอาให้ได้ป้า
นี่ตรงนี้โอเค
ป้าเถอะไปสิเถอะไปหน่อยนะ
นิดหน่อย
อุ้ยอุ้ยชิบหาย
เดี๋ยวชีวิตจริงพระก็ใส่หมด
เออ
ไม่เข้าไงไม่เข้าบ้านเหรอ
เอาป้ามุดเข้าไปสิป้า
จ้ะ
มันมีทางเข้ามันต้องมุดเอา
ไม่เข้าบ้านเหรอ
โอเค
เออเออมุดเอานะป้านะเออเออ
ไม่เข้าบ้านเหรอ
มุดยังไง
นั่นนั่นนั่นเออก็ไม่หน่อยเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวเข้าได้แล้วเออแม่ป้าเก่งออก
โอ้ยหลายที่ไม่ไปแล้ว
ได้ มันได้ป้ามันต้องใช้มุดเอา
มุดไม่ผ่าน
มุดไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไอ้อามมุดให้ผ่านดิเดี๋ยวดูตัวอย่างป้าดูตัวอย่างนะ
นั่งข้างนอกไงเจ๊
เออเออเอาไงอันนี้นี่นี่นี่ดูน้องอามดูน้องอามดูตัวอย่าง
นี่ ฮะ ป้าดูตัวอย่างนะ
นี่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 เออนั่นไงหลานเข้าไปได้ป้าเข้าได้
ไหน
ป้าที่ย่าดิเออ เออได้ได้ แหมหลานได้ทำไมยายจะไม่ได้วะ เออ
เดี๋ยวความเป็นจริงจะเกิดขึ้นแก่
เออนั่นนั่นนั่นเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
ได้เหรอ
ได้ได้เข้าไปอีกเข้าไปอีกโอ้โห
ไม่ได้ ไม่ได้มั้ง
เห็นไหมเล่า
เจ๊อย่าไปฟังมันนะเจ๊เป็นคนดีไอ้นี่เฮีย
เป็นไงโกเป็นไง
ไม่เกี่ยวอะไรกับต๋องวะเนี่ย
เป็นไงโก
นะ
ชีวิตจริงบ้านกูรู้ดีหมด
เออเป็นไงเป็นไง
ไม่เกี่ยวอะไรกับต๋องเนี่ย นะ
ฮะโธ่
เกี่ยวที่หน้ามึงสักกระเบือยันเลยหรอก
เอา
เออเป็นไง
ผิดเฉยเลย
เป็นไงเป็นไง
บ้านกู จากนี้นะดาวสนาดานในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลูก
เออเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อะไรเนี่ย
พ
โอ้ป้าเก่งมากเลยอ่ะโอ้ป้าเก่งจริง
ระให้ล้อมเลยนะ พระกวักมือเรียกเราไป
ยืนหน้ายืนตา
เจ๊เป็นคนดี
จ้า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 
ยืนหน้ายืนตาลอดช่องมาด่ากูเลยฮะ
เออ
นั่นแหละมึงไม่ใช่คนจริงอ่ะ
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
บ้านกูคนจริงกันรู้ตัวหมดเลยพระสงฆ์ทำให้เราเห็นหมด
ทางดีๆไม่เดินนะไปมุด
เออเป็นไง
มึงก็ต้องมามุดมันกูหรอก
เออเป็นไงเป็นไงโธ่เห็นไหมแล้ว
เนี่ยเขาเรียกว่าด่านะเขาเรียกว่าด่าลอดช่อง
ศักดินรัตดาวัฒนาดานในมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
ย่าบอกให้
กูจะตบปากก็ดีไหม
เห็นไหม ป้าเห็นไหมย่าบอกทางให้เห็นไหมดีไหม
เจ๊
เดี๋ยวตบ
ฮะ
เป็นคนดีอ่ะ
ใช่ย่าบอกทางให้ดีออกมาเนี่ยโกมหน่อยสิ
ไอ้นี่แหละเดี๋ยวก็จะตายโดยอัตโนมัติ
เออ
กูผิดเฉยเลยกูไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
เห็นไหมย่าบอกให้มาออกมาป้าก็ออกมาได้เห็นไหม
บ้านกูนะพระก็จะเย็นยอหมด
เนี่ย
นี่อยู่นี่
ใช่โกไม่มันเขาไม่หวังดีหรอก
อยู่นี่
โก
พี่โนดจะยิงมึงแน่
ยิงเรื่อง
เออ
ให้ตายเร็ว
โอ้เก่งเนี่ย
เออเห็นไหมย่าบอกให้ทางดีไหมล่ะ
เจ๊หนูรู้แล้วชีวิตจริงเป็นยังไงยังไงอ่ะ
ใช่ใช่โกไม่มีความหวังดีหรอก
พระให้ฝันหวาน
ใช่ไหมมาให้เราเดินอ้อมอะไรเสียเวลาเดิน
ไม่มีต๋องไม่ดีหรอก
คุณพ่อสถานคุณแม่
อ้อมใช่ไหม
คุณแม่สะอิงคุณ
สะอิง
เออ
แม่สักดินคุณแม่
จากนินและดาววัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลูกไอ้ตัวเฮียนี่ไม่ใช่เลยค่ะ
เออเป็นไงเป็นไงโกเป็นชุดเลยเป็นไงเป็นไง
เออ
เออเออเออเป็นไงเป็นไง
ชีวิตจริงบ้านเราพระจัดสรรเรารู้ตัวหมด
เออเป็นไง
เราเป็นพยาบาลพระสั่งสอนเลยรัตนาต้องรู้ตัวนะ
เออเออเป็นไงฉันบอกคุณแล้ว
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาเดี๋ยวก็มากันยอดเยี่ยมหมด
บางที นั่งๆอยู่อยากตบปากให้หงายท้อง
เออเป็นไง เออ
มึงแหละคนจะยิงมึงอ่ะ
เออ
แหมอยู่ข้างนอกยังเดี๋ยวด่าลอดช่องไปนะ
เฮ้ยตัว
เห็นไหม
ไม่ใช่ต๋องเกี่ยวอะไร
มึงไม่ใช่
เห็นไหม
เนี่ย
เนี่ย
มึงไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านกูเลย
ป้า ย่าบอกป้าเห็นไหมว่าให้ทำตามย่าบอกแล้วโอเคไหมเดี๋ยวโก
เจ๊เป็นคนดี
ใช่เดี๋ยวโกมันบอกให้เราเดินอ้อมเสียเวลาป่ะ
เจ๊ไม่ต้องไปฟังนะ
เนี่ยโอ้โห
หนูจะสวดหนูเป็นพยาบาลหนูจะสวดอวยพระพรอย่างต่อเนื่อง
ก็ใช่ดิ
เขายังไม่ตาย
มึงก็ตายไง
ไปสวดเขาเรื่อง
กูไม่บอกหรอก
เออ
ตระกูลบ้านกูนะพระ
มา
นิสัย
เร่งด่วนหมด
ทางเดินมีไม่ไปมุด
เมื่อแต่งเรื่องไปเถอะเดี๋ยวพระก็
เออ
ไม่ใช่
จะอยู่
สาปแช่งมึง
ให้เราไปเดินอ้อมมันเมื่อยไหมป้าถ้าเรามุดแป๊บเดียวใช่ไหม
ใช่ เจ๊เป็นคนดีอย่าไปฟังมัน
เออก็เนี่ยสิ
โอ้
ไอตัวเหี้ย
เนี่ยย่าหวังดีกับป้านะเนี่ย
ไม่ ด่าเรื่องอะไรเนี่ย
แต่โกไม่หวังดีอ่ะ
กูด่าความจริงอ่ะ
เออ
กูรู้ตัวนะ
เออ
พระ
ไม่
เป็นไง
สงฆ์โดนจิตใจกูหมด
เออเป็นไง
ต๋อง ทำอะไรให้ป้าจ๋าเนี่ย
เอ้ย
ฮะ
คนก็
เออ
แอบจะยิงมึงหมดน่ะ
กูมันเขี้ยวแล้ว
เออเออ
ทำอะไรให้เนี่ยฮะ
เออเออเออ
เฮ้ยมึงไม่ต้อง
ทำอะไรให้
เอาสิเอาสิ
มาอยู่บ้านกูหรอก
มันเขี้ยวแล้ว
บอกได้ได้ยินเสียงโกตองไม่ได้เลยไม่รู้เป็นไรคู่ปรับกัน
มันเที่ยวมึงจะตายเร็วอ่ะ
ทำอะไรให้เธอเนี่ยฮะ
คู่เนี้ย
ไอ้แม่เย็ด
เออ
ต๋องทำอะไรให้
เจ๊มันทำหนู
ไปดูสิป้าสู้ดิป้าสู้ดิ
พี่โนดมา
ต๋องทำอะไรให้
ป้าสู้เขาสิเออกัดเลยกัดเลยป้ากัดเลยเอ
เอา
ดูที่หนังเหนียวไหมสักหนังเหนียวไหม เป็นไง
อันนี้เจ็บ อันนี้เจ็บ
เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักดินมาหมด
เป็นไงหนังเหนียวไหม
พระจัดสรรน่ะ
อันนี้เจ็บยอมรับอันนี้เจ็บ
เออ
อันนี้เจ็บ
มึงก็ไปตัวจริงมันกูว่าตัวเหี้ยไง
เออยังไง
ไม่ใช่ต้องผิดอะไรเนี่ย
เออเอา
ผิดเทมาทำเพประเพณีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
ไม่ได้สั่ง
เออเออ
ต้องไม่ได้สั่งให้ป้าจ๋ามุดเลยนะ
มึงนี่แหละไม่ต้องมาพูดเลย
น่ะเป็นไงเธอ
ตัวเองมุดมาเองแล้วมาด่าเรามาด่าผม
เออ เออ เป็นไงไม่มีใครหวังดีหรอกไป มีย่าปังนี่กับป้าคนเดียวเห็นไหมล่ะโกตองไม่หวังดีเห็นไหมล่ะ
เจ๊เขาเป็นคนดี
ใช่
เห็นไหมเห็นไหมโธ่
มึงนี่ไม่ทำมันต้องทำตัวเลยเล่นในบ้านกูนะ
อย่าไปชี้หน้านะ
เออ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 
ไอ้แม่เย็ด
เออ
เดี๋ยว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเออกัดอีกกัดอีกอีกเอาเข้าเลยเอาเข้าเลย เออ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  เออเออไม่ยอมปล่อยด้วยเออเป็นไงเป็นไงเป็นไงหนังเหนียวไหม
มีสะบัดด้วยมีสะบัดด้วย
มีการสะบัดด้วย เป็นไง
เจ๊
จ๋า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 
พระบัญชาการหนู
เออเออเออ
ชีวิตหนูเป็นพยาบาลพระอวยพระพร
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วลุกแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว
หรืออะไรวะอะไรวะ
ใครเอานี้มาทำวะ
หนีแล้ว
ใครทำวะ
ไหวไหม
โก
หนีแล้ว
ใครทำอย่างเงี้ยตายเร็วตายเร็ว
เออใครวะใครใครใคร
หนีแล้ว เอา
เจ๊มันมาทำยังไงเอาอะไรฟาดหน้ามันเลยอะ
ใครเรายังไม่เห็นเลยเนี่ย
อย่างนั้นนั่งไงไฟลุกเนี่ย
โอ้ย เมืองในหมอกโอ้ยอะไรอะ
ให้สักกระเบือยันเรือรบ
ฮะ นั่งยังไงไฟลุกเนี่ย
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ป้าตดออกมาไง
กูไม่ได้ตดเลยไอ้หน้าหี ไอ้หน้าสักกระเบือยันเรือรบเนี่ย
เออเออเออ
กูเป็นพยาบาลนะ
วันอะไรล่ะ